การใช้ปุ๋ยเม็ดในเครือของ Join&Coin ในนาข้าว ในแปลงไร่ ในพืชไร่ ผักสวนครัวที่โอ้โหปลูกกันเป็นแพเลย เราจะไปหว่านทีละต้นทีละต้นทีละต้นแบบนี้คงจะไม่ได้ เราจะต้องหว่านแบบหว่านไปทั่วหว่านไปทั่วแบบนี้เราจะใช้ในปริมาณเท่าไหร่ดี ผมต้องถามก่อนครับว่าเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin ไหม ถ้าเกิดว่ายังแล้วเคยใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาตลอด หรือเล่นแต่ปุ๋ยคอกมาตลอดเลย แล้วก็ผลผลิตยังไม่ค่อยได้เท่าที่ควร ผมแนะนำครับ เปิดเรื่องด้วย JC 633 ครับ เพราะ JC 633 มีแคลเซียมและซิลิก้านาโน คุณสมบัติในการซักดินให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็ปรับสภาพดินครับ จากเป็นกรดจากเป็นด่างให้มันกลายเป็นกลางมากขึ้น มันก็จะช่วยให้ดินของเราเนี่ยสุขภาพที่ดีขึ้น ต้นไม้มันก็แตกรากเดินดี กินอาหารได้ดีมากขึ้น ตัวนี้คือตัวนำร่องเลยครับ ปุ๋ย JC 633 โดยการใส่เนี่ยใส่ครั้งแรกต้องใส่ 50 กิโลต่อ 1 ไร่นะครับ นั่นก็คือ 2 กระสอบนั่นเอง 2 กระสอบต่อ 1 ไร่ อันนี้คือการใส่ครั้งแรก อาจจะใส่ตอนที่เราแบบไถดินเลยก็ได้นะครับ ไถดินทำดินทำร่องอะไรอย่างนี้ เริ่มใส่ได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย เพื่อนๆอาจสงสัยว่าเฮ้ยใส่ตอนนั้นยังไม่ได้ลงพืชเลย แล้วจะใส่ไปเพื่ออะไรใส่ไปเพื่อปรับสภาพดินไง เราต้องปรับสภาพดินก่อนครับ ถ้าเกิดว่าดินไม่ดี เราลงทุนใส่กล้าพันธุ์เข้าไป ยังไงยังไงมันก็ไม่ดีครับเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เราต้องทำดินให้ดีก่อน เราอยากจะแต่งตัวดูดีใช่ไหมฮะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไร รีดผ้าให้สะอาด ซักผ้าให้ขาวสะอาด การปลูกต้นไม้ก็เหมือนกันครับ ทำเลยครับ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เพราะว่าปุ๋ย JC 63 มีฤทธิ์ในการปลดปล่อยปุ๋ยเนี่ย โอ้โห นาน 6 เดือน 7 เดือนอยู่ได้นาน ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีครับ ที่อยู่ได้ 7 วัน 15 วัน หรือแค่ 1 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราใส่เลยครับ ใส่แล้วก็ไถกลบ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 แบบนี้ แล้วทีนี้สัก 2 วันเพื่อนๆสามารถที่จะลงกล้าพันธุ์ของเพื่อนในที่ดินแปลงนั้นได้เลย พอลงดินเสร็จปุ๊บธาตุอาหารของปุ๋ย JC 63 มันก็อยู่ในดิน ดินที่สะอาดแล้วก็เราก็ซักเรียบร้อยแล้ว ปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างเรียบร้อยแล้ว ต้นไม้ของเรามันก็จะเติบโตดีขึ้นครับ ทีนี้เราก็ดูแหละครับว่าต้นไม้ของเราเนี่ยที่เป็นพืชไร่หรือในนาข้าวเนี่ยมันเป็นต้นไม้อะไร ถ้ามันเป็นต้นไม้ที่มีอายุสั้นอย่างเช่น ผักสวนครัวดอกไม้ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วมันต้องลงใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าสัก 3-4 เดือนใส่อีก1ครั้งนะครับ แต่ตรงเนี้ยไม่ต้องใส่ 2 กระสอบต่อไร่ละ ให้ใส่ 1 กระสอบต่อไร่ เพราะว่าพวกนี้มันกินอาหารเก่งครับ โอ้กินเก่งมาก ยิ่งเราใส่บ่อยๆ มันก็จะยิ่งโตไว มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อน ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอยากได้ผลผลิตมากขนาดไหนล่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เยอะ เพื่อนๆก็ใส่บ่อยๆ ถ้าเป็นผมนะ ผมมีเวลานะ ผมใส่ 3 เดือนครั้ง เพราะต้นไม้พวกนี้มันกินปุ๋ยเก่งครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกโอ้ยฉันไม่มีเวลาหรอก ใส่เริ่มแรก แล้วไปใส่อีกทีหนึ่งตอนที่มันเริ่มออกผลผลิตยกตัวอย่างเช่นนาข้าวเงี้ยมันเริ่มตั้งท้องก็ใส่อีกรอบหนึ่งหรือดอกไม้เงี้ยก่อนที่มันออกดอกก็ใส่อีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นพวกมันสำปะหลังเนี่ยอันนี้ต้องใส่สัก3รอบนะก่อนที่มันจะฟูฟ่องเต็มที่แปลงเราเนี่ยพยายามใส่ให้ได้สัก3รอบและแปลงเราแบบจะสุดยอดมากๆเลยก็คือตอนที่เรากำลังทำเทือกเงี้ยใส่1รอบนะแล้วก็พอผ่านไปสัก2เดือนก็ใส่สักรอบหนึ่งทีนี้ก็ดูว่าเฮ้ยเราจะยังสามารถที่จะเดินเข้าไปในแปลงเราได้ไหมถ้าเกิดเดินเข้าไปได้ก็อาจจะใส่อีกรอบหนึ่งซ้ำแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปในแปลงไม่ได้แล้วก็คือปล่อยเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเผือกโหเผือกเนี่ยกินปุ๋ยเก่งมากแล้วก็กินเยอะมากอาจจะใส่ได้ไม่กี่ครั้งบางเจ้าต้องอัดเลยครับ5กระสอบต่อไร่บางเจ้าโดนไป7กระสอบต่อไร่แล้วแต่ครับมันสำปะหลังที่ผมพูดไปค้างไว้ก็เหมือนกันครับเราอาจจะอัดครับสัก2กระสอบต่อไร่พอรอบที่2ก็2กระสอบต่อไร่อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าพอเรามันฟูฟ่องแล้วเนี่ยทีนี้เราเข้าในแปลงไม่ได้ละเราต้องปล่อยให้มันกินอาหารเองตามธรรมชาติตอนที่มันกินอาหารเองตามธรรมชาตินี่แหละเราอยากจะให้อาหารในดินมันมากมายขนาดไหนเราก็ใส่ให้เต็มที่แต่ถ้าเกิดเป็นผักทั่วๆไปก็ใช้อย่างที่ผมบอกแหละครั้งแรกใช้2กระสอบต่อไร่ครั้งที่2คือใช้1กระสอบต่อไร่หว่านทุกๆ3ถึง4เดือนต่อ1ครั้งแล้วพอเก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วให้ใส่อีกรอบหนึ่งเพื่อเพิ่มอาหารในดินเตรียมการปลูกในครั้งต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพืชไร่ที่ตัดแล้วปล่อยให้มันแตกหน่อขึ้นมาใหม่อันนี้อาจจะต้องใส่เยอะหน่อยนะครับทุกครั้งที่เราตัดรอบปุ๊บให้ใส่2กระสอบต่อ1ไร่แล้วทีนี้ก็วนลูปเดิมครับ1กระสอบ1กระสอบ1กระสอบพอตัดปุ๊บใส่2กระสอบต่อไร่แบบนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงการฉีดพ่นให้ทางใบเลยนะถ้าเป็นการฉีดพ่นให้ทางใบนะขวดหนึ่งอ่ะมันประมาณ1ลิตรจะฉีดพ่นได้ประมาณสัก 30-40 ไร่เลยทีเดียวก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับส่วนเพื่อนๆจะใช้ปุ๋ยเม็ดตัวไหนของ Join&Coin มันดีเหมือนกันหมดแหละครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกแต่สำหรับตัวผมนะผมชอบ JC 63 กับทองล้นถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ Join&Coin เข้ามาดูแลอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นผมมั่นใจในความ QC ของ Join&Coin ในปุ๋ย2ตัวนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากจะสอบถามว่าเฮ้ยต้นไม้ที่เราปลูกอยู่ใช้แบบไหนยังไงดี เข้ามาซักถามผมได้นะฮะตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ